สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมี นะครับ มีแฟนคลับนะครับถามมาว่า แช่ขุยกาบมะพร้าวยังไงนะครับผมก็แช่น้ำเปล่านี่แหละครับ จากนั้นนะครับ คืนแรกพอเราแช่เสร็จนะครับเช้ามาเราก็ ทำการ เทน้ำออกนะครับเวลาเราเทเราก็เอาเอา หาตะกร้าหรืออะไรก็ได้นะครับมาใส่เพื่อให้น้ำมันหยดออกอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับน้ำมันมันมันจะหยดออกเองเห็นไหมครับ ก็พอมันจนหมดนะครับก็เราก็เติมน้ำใหม่นะครับก็ผมช้ำ ก็จะ เทก็เอ่อเทก็สองครั้งนะครับก็คือประมาณแช่ แช่ก็คือสองคืนนั่นเองครับ โอเคนะครับทีนี้ถ้าใช้ไม่หมดล่ะ ใช้ไม่หมดก็ผมก็จะเอาน้ำเททิ้งให้หมดนะครับแล้วก็ ไปผึ่งแดดไว้นะครับแล้วก็ เพื่อให้เครื่องปลูกมันแห้งนะครับพอเครื่องปลูกมันแห้งเสร็จปั๊บเราก็ เก็บไว้ในภาชนะอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเราไม่มีเราก็เทใส่ กระสอบหรืออะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เราที่เราจะเก็บนะครับพอเราจะใช้ปุ๊บ เราก็แค่มาเติมน้ำครับนี่ครับ พอเติมน้ำเสร็จนิดเดียวครับเขาก็จะอุ้มน้ำแล้วเพราะเขาเคยผ่านการแช่มาแล้วนะครับ แต่ว่ากาบขุยนะครับถ้าไม่ผ่านการแช่ครับถึงเติมน้ำยังไงนะครับ ก็ต้องรอเวลากว่าที่เขาจะอุ้มน้ำนะครับก็คือหนึ่งคืนแน่นอนครับหนึ่งคืนหรือสองคืน นะครับเขาก็จะไม่ยอมอุ้มน้ำแบบสมมติอันเนี้ยนะครับไม่ยอมอุ้มน้ำเห็นไหม แต่ที่ยอมอุ้มน้ำก็ประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับ โอเคครับก็ แนะนำนะครับควรที่จะ วางแผนนะครับว่าเราจะใช้ปริมาณเท่าไหร่แช่เท่าไหร่นะครับแล้วก็เราก็ใช้เป็นหมดเป็นล็อตล็อตไปจะดีกว่านะครับ แต่สำหรับผมเป็นมือที่ขี้เกียจนะครับก็จะแช่ทิ้งไว้อย่างเงี้ยแช่ตลอดนะครับพูดง่ายๆแช่ติดบ้านเลยนะครับ เพราะเราต้องได้ใช้อยู่ประจำอยู่แล้วนะครับ สำหรับผมนะครับ โอเคครับสำหรับการแช่ขุย อ่ากับกาบสับนะครับสรุปก็คือผมแช่หนึ่ง แช่สองน้ำนะครับสองคืนนะครับแล้วก็เทน้ำทิ้ง วันต่อวันนะครับ หรือจะมากกว่านั้นได้สาม สามคืนสี่คืนก็แล้วแต่ก็ยิ่งดีนะครับแต่ผมแค่ สองคืนพอนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่มีอะไรสงสัยก็ใต้คลิปเลยนะครับอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับ เทคนิคหรือวิธีการอะไรก็ ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ